ต่อไปวิธีการแต่งกิ่ง หรือว่าทำสาวพริกใช่ไหมครับ
ทำสาวพริกครับ
อืม
เราจะเอาแขนงออกข้างล่างออกให้หมดเลยครับ
ครับ
ประมาณพริกประมาณยี่สิบห้าถึงเดือนหนึ่งครับ
ครับ
ถึงสามสิบวัน เราก็ทำการแต่งสาว เอาดอกออกด้วยครับ
อืม ทำไมต้องเอาดอกออกครับ
เพื่อที่จะให้ต้นมันโตก่อนถึงจะมีลูกครับ มันจะได้สมบูรณ์
อืมต้องทำทุกต้นใช่ไหมครับ
ครับทำทุกต้นครับ
ทั้งหมดนี้นะครับ
ครับผม
อืม
ทำทุกต้นครับ
มัน
เราเราจะดูแลเรื่องศัตรูพืช
ครับ
แล้วก็โรคพืชได้ง่ายครับ อย่างถ้าข้างล่างมันรกก็พวกแมลงก็อยู่ข้างล่างครับ
อ๋อ ครับก็คือการถ้าอย่างนี้มันก็จะไม่มีแมลงขึ้นใช่ไหมครับอ๋อ
ครับไม่มีครับ ไม่มันไม่มีที่หลบ
ครับขอต้นนี้สักต้นนะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่ทำมันก็จะ
มันก็จะ
แมลงเยอะ
เป็นรกๆนะครับ มันเป็นจะเป็นพุ่มครับ
อืม ต้องทำตั้งแต่อายุกี่สัปดาห์ครับ
เริ่มทำตั้งแต่ยี่สิบห้าวันตั้งแต่ลงดินเลยครับ
อืมหลังจากลงดินประมาณยี่สิบห้าวัน
ครับผมเริ่มทำ
ให้เริ่มทำครับ
ดอกก็เอาออกประมาณเจ็ดง่ามนะครับ
ครับอันนี้คนทำพริกจะต้องทำทุกคนใช่ไหมครับ
ก็บางคนก็ไม่ทำครับ <laughs> บางบางคนผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็เด็ดยอด
อ๋อ
ให้มันขึ้นมาหลายแขนงครับ
ครับ
แล้วก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน
ครับ
ครับ อย่างอย่างผมก็ก็ลองทำก็ว่าก็ว่าทำสาวได้คุ้มกว่าครับ
ได้ผลผลิตดีกว่า
ครับ พอต้นมันจะโต
อ๋อ ครับ
มันถึงจะมีลูก
ครับ
ถึงจะได้เก็บลูก เพราะว่าถ้าถ้าต้นมันเล็ก ถ้าปล่อยให้มีลูกเขาก็จะเอาพวก
ลูกคือ
ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมมาเลี้ยงลูก
ครับ
ก็จะไม่เลี้ยงลำต้นครับ
อือฮึ
เนี่ยครับ ถ้าเราไม่เอาออกเขาก็จะเป็นลูกเลย
อันนี้คือลูกของ
ครับ ดอกร่วงนี้ก็เป็นลูกเล็กของมัน
ครับ อ๋อคือเตรียมที่จะเป็นเมล็ดพริกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
ครับแสดงว่านี่เราต้องเด็ดออกใช่ไหมครับ
ครับต้องเด็ดออก เด็ดออก
ครับ
เด็ดออก
อืม
คือถ้าไม่เด็ดออกก็มันติดลูกเร็ว แล้วต้นก็จะไม่โตต้นก็จะแคะแกนนะครับ
ครับ
ครับ ถ้าเราเด็ดดอกมันออกแล้วก็มันก็จะเอาพวกฟอสฟอรัสโพแทสเซียมมาเลี้ยงลำต้นให้มันต้นใหญ่
ครับผมอืมต้นใหญ่ก็จะแข็งแรงกว่า
ครับต้นก็จะสูงใหญ่เก็บง่ายครับ
ครับดูแลง่าย
ครับ ปกติถ้าไม่ทำสาวมันก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
ไม่ได้เก็บ <laughs> มันจะไม่โตเหมือนพวกนั้นครับ
ครับ